จักโทรศัพท์อยู่ไส เอาเข้าไปเบิ่งเนี่ย เอาเข้าไปเบิ่งอยู่
เห็นอยู่บ่
เป็น
เขาไลฟ์อีหยังนี่ ไลฟ์ยูทูบ
มันสิ เฮ็ดอีหยัง
มื้อนี้สาวๆ มาพี่น้อง มาเป็นแค่น้ำจิ้มน้อยหนึ่งเนาะ
สบายดี ทักทายสบายดี
เอาอันนี้อันเก่า
เดี๋ยวนี้แหละ
บ่แม่นอันเก่า
ทักทายสบายดี อีหยัง
นางเพิ่น
เขาก็โทรศัพท์ เขาก็คิดว่าคลิปมันเก่านี่ ไลฟ์สด เขาก็จับโทรศัพท์เห็นภาพเอาเองไง
สบายดีพี่น้อง
ตกใจบ่ เห็นภาพเจ้าของ
ตกใจ บ่แม่นนะ ว่าภาพตั้งนานแล้ว บัดมาเบิ่งเห็น
โอ้ย
มาแล้วสาวๆ สบายดีพี่อภัย
แม่นซะบ่
พี่อภัยว่าพี่ปัญญา
พี่ปัญญา
คนเบิ่งจักคนละ
สบายดี
สามคนเลย
สบายดีเนาะ พี่ปัญญาเนาะ เข้ามาโจ๊ะๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้ย เน็ตจะบ่แฮง
บ่ค่อยเห็นบ่
หมุนติ้วๆ
หมุนติ้วๆ อยู่บ่
มันยังคือเบิดสะเดือดอยู่แท้บัด
เบิดบ่ สบายดีน้องน้อย น้องเมย์
โดย
โดยสบายดีเนาะ สบายดี
ต่อไปน้องแอนก็สิเห็นช่อง
มากิน มากินในส้มตำเด้อ ส้มตำตอนดึกเนาะ
อุ๊ย
โอ้ย น้ำหก โอ้ย เห็ดพี่สังเนาะ
เจ้ากินหรือยัง
กินเลยเด้
เป็นอะไรเนาะ สัตว์อยู่บ่เนาะพี่ปัญญาเนาะ สัตว์แจ๋วอยู่บ่เนาะ
อันกินส้มตำร้อนเด้อ
เสียงยังบ่ไร สัตว์อยู่บ่เนาะพี่เนาะ มาเบิ่งสาวๆ กินนำแหน่ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินแล้วแล้ว ฮ้อน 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 เข้ามาจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย 3 ทุ่มเลย
เจอกันตอนดึก
เจอกันเด้อ น้องสาวเนาะพี่น้องเอ้ย น้องสาวมาเล่นนำเนาะมื้อนี้เนาะ
อันน้องแอนกับน้องเมย์
เออ น้องแอนกับน้องเมย์เนาะ
สบายดีสามสาว คือมาแบบกระทันหันว่าซั่น
มาแบบผีหลอกเลย
มาแบบว่าให้เจ้าตกใจว่า เป็นหวัดนำอีก กินส้มตำเมื่อกี้เลย
กินเผ็ดหลายบ่
3 ทุ่ม 5 นาที 6 นาทีแหละ เมือกันแล้วบ่แนว
ไป
ไป เมือก่อน
อิหยัง จอบ
เมือก่อน
จอบจอบอยู่ซะ
พี่น้อง
โอ้ย
ไปก่อน
ลาพี่น้องนะ
ลาพี่น้องแน่
ไปก่อนพี่น้องเอ้ย สิเมือแหละ ถึงเวลาแหละ เดี๋ยวเจ้านายสิปิดประตูปะ
สาวๆ เมือ สาวจัน สบายดีพี่น้องแน่
สาวจันยังบ่ทัน
เออ สาวจันพุ้นน่ะ แต่งตัวสวยเลย เห็นอยู่
เมื่อก่อนเอื้อย พุ้นแหละ 3-4 มื้อสิมาใหม่
เออ
มื้อไปตลาดซะว่าซั่นจ้ะ
เออ มื้ออื่นไปตลาด
โอเค
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัย ระวังเหยียบงูเด้
อ ระวังเด้อ ระวังเบิ่งแน่เด้อ ในประตู หาย่านงูหลาม โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีเน็ต บ่มีสัญญาณ
สบายดีสาวจันแน่ สาวจันเมือแล้ว
สาวจันเมือแล้ว พี่ปัญญาเอ้ย
ยังลงเลย
เออ สาวจันเมือแล้ว เพราะว่ามาแค่ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
มาเดิกโพด
มาเดิกโพด
สาวจันกับน้องแอนเมือแล้ว
เจ้านายบอกว่าให้มาแค่ 1 ชั่วโมงเนาะ ให้มาพบพ้อปะหน้ากันอีหยังเนาะ
เพราะว่ามาเดิกเนาะ เพราะว่ามาประมาณทุ่ม 1 ก็โอเค
มีแต่คนงามๆ ว่าซั่น สบายดีน้องอีหยังเนาะ น้องแอม
น้องแอม
น้องแอม แอน
แอน น้องแอนนาบ่
น้องแอนนา
บ่ บ่แม่นน้องแอนนี่ก็ได้ เออ บ่ว่าฉันโตให้ น้องแอนนี่ น้องเมลี่ เออ
เออ น้องเมลี่ขี้เมาอะ
อันคู่กับน้องเมลี่เด้ มันกับน้องแอน น้องแอน น้องแอนนี่
มาโจ๊ะๆ จักหน่อย
อันผา
มีคนเบิ่งสามคน สิมาประมาณ เด้อพี่ปัญญาเอ้ย สิประมาณ 10 นาทีเนาะ บ่ให้เกิน <laughs> กะสิขอตัวลานอน
ลานอนว่าซั่น ง่วงนอน
มาเด้อ
อันแบบว่ากินส้มตำเลยแบบว่าอัน ฮ้อนหน้าฮ้อนหลังว่าซั่น ฮ้อนหน้าฮ้อนหลัง อันพัดลมก็เย็นจ่วยๆ อยู่
พัดลมก็เย็นจ่วยๆ
จอบๆ อยู่ว่าซั่น เอ้า
ฉันอ่านแล้ว
บังเอิญ
โอ้ย
บัด เออ กินส้มตำ
อากาศก็ฮ้อน ฮ้อนแท้ ฝนตกก็ยัง
คิงก็ฮ้อนเลย กินส้มตำเข้าไปแล้วคิงก็ฮ้อนเลย
สบายดีสองสาว โดย สบายดีเนาะ
สบายดี
กินหยังเนาะ
กินหยังเนาะ กินนำแน่
กินตำบักหุ่งเนาะ <laughs> ตำบักหุ่งเนาะ
กินตำบักหุ่งแล้ว เหลือแต่
เหลือส้มตำ
เหลือแต่เส้น
เหลือแต่เส้นเนาะ กินนำเขาน้องๆ จักสองคำเนาะพี่น้องเอ้ย สองสามคำเนาะ มาน้อย อีหยังก็
มาน้อยแท้ยังโอ้ลมบ่
มาน้อยแท้ <laughs>
เลย
น้อย เพราะว่าดึกแล้วพี่ปัญญาเอ้ย ตะกี้ว่าสิไลฟ์แต่จะ 2 ทุ่มพุ้นเนาะ พอดีถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายคลิป เอ้ย สิลงคลิปให้เบิ่งเนาะ
ไปเบิ่งส้มตำมันซะว่า
กะทันหัน
นั่งหยิบไปหยิบมาจนได้เบิดได้เนาะ มาม่าเนี่ย
มีตำบักหุ่งกับเส้นมาม่ากับอันมังโมเพียงหนึ่ง
ตลก
ตลกมากเลย
มื้ออื่นเพิ่นไป
มื้ออื่นไปตลาดเนาะ
ກິນ
ຊິນອນແລ້ວ ກິນອີ່ຫຍັງເກາະ ກິນອີ່ຫຍັງເນາະ? ກິນນຳແດ່.
ເອົາແລ້ວ.
ອ່ານແລ້ວບໍ່? ຍັງຕິດຕາມຢູ່ຕະຫຼອດເດີ
ຈັກໂທລະສັບ
ສາວໆ. ໂອ້ຍ ຂອບຄຸນພີ່ປັນຍາເນາະ ຍັງຕິດຕາມອັນນ້ອງນ້ອຍ ແລະ ນ້ອງເມເນາະ. ໂທລະສັບບໍ່ແມ່ນຢູ່ໃນບໍ່?
ຢູ່ທີ່ຕະໄພບໍ່?
ປາຢູ່ໃສ ຖິ້ມຢູ່ຫັ້ນ.
ຈັກ ຈຳບໍ່ໄດ້.
ເປັນຄົນງາມຊື່ໆ ຫາກລືມນັ້ນລືມນີ້.
ແລ້ວ ຮະ ດ່ານເປີດແລ້ວບໍ່? ໃຜວ່າ
ດ່ານເປີດແລ້ວບໍ່? ອຸ້ຍ
ຍັງບໍ່ທັນເປີດ.
ເປີດແຮ່ງກໍຢາກເມືອນີ້ເນາະ ຢາກເມືອ ຢາກເມືອທຳທຸລະໃຫ້ມັນແລ້ວມັນທົ່ວນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປີດແຕ່ດ່ານໄທ ແຕ່ດ່ານລາວບໍ່ເປີດກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼ້ວ.
ແຕ່ດ່ານບ້ານຂະນ້ອຍຍັງບໍ່ທັນລະເປີດ. <laughs> ໂດຍສະເພາະແມ່ນອີ່ຫຍັງເກາະ ລອຍຍິ້ມຫວານໆ ນ້ອງເມ ຍິ້ມຫວານໆແດ່ນ້ອງເມ.
ເອົາ ຄຸນທຳອະໄລຂອງຄຸນນີ້?
ຊິໃຫ້ເທີຍິ້ມ.
ປົກກະຕິກໍຈະເຫັນແລ້ວ ມີເຈົ້າເຫັນບໍ່ເຫັນ?
ບໍ່ເຫັນແລ້ວ.
ເຫັນ
ບັງ.
ເຂົາເຈົ້າກໍເຫັນ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າວ່າບໍ່ເຫັນອັນ
ນີ້
ຂອງແນວເຈົ້າຂອງໄປກົດມັນໄວ້ ກົດປັບ.
ອ້າວ ກິນເສັ້ນ ເຫຼືອແຕ່ເສັ້ນເນາະ.
ເມື່ອກີ້ນີ້ສາວແອນນາເພິ່ນວ່າ ສາວແອນນີ້ ວ່າສາວແອນນາ.
ຈັກສາວແອນນາ ຈັກສາວແອນນີ້ ໂອ້ຍ ເອົາຈັກຊື່ຕິ.
ເມື່ອກີ້ສາວແອນນີ້ວ່າ ອັນຂ້ອຍດຳໂພດວ່າຊັ້ນ. ຂ້ອຍດຳແບບໜ້າເຈົ້າຄືຂາວແທ້ເພິ່ນວ່າ.
ນອນຫຼັບຝັນດີ
ໄປບອກເຂົາເປີດອັນດ່ານໄວໆ ອັນ
ເປີດແລ້ວ.
ແມ່ຢາກໄປທ່ຽວ. <laughs> ຄຳບອກໄດ້ຂ້ອຍກໍບອກໄປດົນລະ.
ຫຍັງເກາະ ລາວເວົ້າຫຍັງເກາະ?
ເປີດແລ້ວ ຮັບອະໄລເກາະ?
ຮັກນອກບໍ?
ນອກຕຳລາເພິ່ນແຊ.
ອໍ ເຫັນຢູ່ເພິ່ນແຊນະເນາະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນລະເປີດເນາະ ເພາະວ່າໄອ້ທາງຝັ່ງໄທນີ້ເປີດແລ້ວ ແຕ່ທາງລາວນັ້ນບໍ່ທັນລະເປີດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຍັງ ບໍ່ ອໍ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງໄປລົງທະບຽນກ່ອນຈຶ່ງໄດ້ເມືອ.
ເມືອທາງສະຖານທູດນັ້ນເດ.
ຄັນເມືອກໍໄດ້ຕ້ອງໄປກັກໂຕ 14 ມື້ ຫຼືເປັນເດືອນບ້ານເຮົາ.
14 ມື້ຢູ່ສະຫວັນ ໄປກັກຢູ່ສະຫວັນ 14 ມື້.
ໄປກັກ 14 ມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມີສົ້ມຕຳແລ້ວກະແບບໜ້າຂ້ອຍແດງເລີຍບໍ? ຂ້ອຍໄປຖ່າຍຫຍັງເດີ.
ສົງໄສ
ສາວລາວມີແຕ່ຄົນງາມໆເນາະຄັບ ຂອບພະຄຸນເປັນຢ່າງຍິ່ງຫຼາຍບໍ່.
ເປັນຫວັດຊົ່ວຄາວພີ່ນ້ອງ.
ກິນຕຳບັກຫຸ່ງແລ້ວເປັນຫວັດບໍ?
ເອີ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງແລ້ວເປັນຫວັດ. ອັນພັດລົມກໍເຢັນໂພດເຢັນໂພດ.
ຍັງອີກ ຫາກໍ 9 ນາທີ.
ຍັງອີກ 1 ນາທີ.
ຍັງອີກ 1 ນາທີເນາະ ອີກ 10 ໂອ້ຍ ບ້ານນາໂມງ ອັນຝົນດີຂະໜາດ.
ໂອ້ຍ
ໂດຍ ຝົນຕົກມື້ວານນີ້ເນາະ. ວານນີ້ພໍ່ໂທມາ ເອີ ມື້ວານນີ້ພໍ່ໂທມາເນາະ. ພໍ່ແມ່ນ້ອງເມກຳລັງຕົກກ້າເນາະ ຫາກຕົກພໍເບິດແລ້ວ ເພາະວ່າຝົນຕົກແຮງ ນ້ຳເຕັມໄຮ່ເຕັມຄັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ກ້າໄດ້ມຸ້ງເບິດແລ້ວບັດນີ້. ພໍດີພໍ່ໂທມາທາງເຟສເນາະ. ປີນີ້ບໍ່ໄດ້ຈູບນ້ຳເນາະ ປົກກະຕິກໍຈູບນ້ຳຫ້ວຍໂມງຂຶ້ນມາຕົກເນາະ ນານ້ອງເມກໍ ເພາະວ່ານາຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຕົກເນາະ ມາຕົກນານ້ອງເມເນາະ ຕົກກ້າກໍໄດ້. ບ້ານນາໂມງຝົນຕົກດີຂະໜາດ. ອ່ານແລ້ວເນາະ.
ເອີ ອ່ານແລ້ວອ່ານອີກ ອ່ານເລື້ອຍໆ.
ອ່ານແລ້ວ ອ່ານແລ້ວອ່ານອີກ. ນີ້ ນີ້ ຍັງກໍກິນເຜັດຫຼາຍເດີນ້ອງເມ ແສບທ້ອງເດີ.
ບໍ່ແສບທ້ອງມື້ນີ້
ແຕ່ໜ້າແດງ
ແບບວ່າເຮົາອັນກິນເຂົ້າອີ່ມແລ້ວມັນກໍເລີຍບໍ່ແສບທ້ອງ.
ມື້ນີ້ນາງກິນສອງຍົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນສອງຍົກ.
ເອີ ເລີ່ມອ້ວນແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເລີ່ມອ້ວນເປັນໝູແລ້ວ.
ເຫັນໜ້ານ້ອງເມແລ້ວຫຍັງເກາະ ເຫັນໜ້ານ້ອງເມ.
ເຫັນໜ້າ.
ເຫັນໜ້ານ້ອງເມແລ້ວ.
ເອົ້າ ເລີໄປຕອນເລີ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍລົງຄລິບນະບໍ່?
ຕັ້ງແຕ່ຂອງເອື້ອຍນ້ອຍບໍ່?
ແຕ່ປີທີ່ແລ້ວນີ້ບໍ່? <laughs> ນັ້ນແຫຼະ ໄອ້ປີທີ່ນີ້.
ສັນຍານຫາຍອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປະມານອີກ 3 ນາທີເດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ປະມານ 3 ນາທີກໍໄປເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕຸ້ຍດີພີງາມ ຕຸ້ຍພີດີງາມ. ເອີ
ກິນອີ່ຫຍັງເກາະ ກິນອີ່ຫຍັງເກາະ ເພິ່ນວ່າກິນຫຍັງເກາະ?
ອໍ
ກິນຍ່ອຍຊົ່ວແທ້ມື້ນີ້.
ກິນຍ່ອຍ ກິນຍ່ອຍຄືອີ່ຫຍັງ? ກິນໜ້ອຍເຫລອ?
ກິນໜ້ອຍແທ້ມື້ນີ້.
ກິນຍ່ອຍຄືອະໄລຈະ?
ຈັກວ່າລາວຊິເວົ້າວ່າກິນໜ້ອຍບໍ່ຈັກ ກິນຍ່ອຍ
ເນາະ. ຕຸ້ຍພີດີງາມ ຮ່າໆ ວ່າຍ້ອງຕົວເອງບັດລົງ ບໍ່ຍອມຮັບຄວາມຈິງ.
ເຂົ້າມາແລ້ວກໍກົດຖືກໃຈໃຫ້ສາວລາວບໍ່ລືມຖິ່ນແດ່ເດີ.
ສ່ວນໂທລະສັບນ້ອງເມແມ່ນຈັກຫາຍໄປທາງໃດທ່ານຜູ້ຊົມ. ຄິດບໍ່ອອກ ບອກບໍ່ຖືກ.
ປາໃສ່ຖິ້ມຫັ້ນເນາະ ນ້ອງເມເປັນຄົນຂີ້
ລືມ
ຂະເຍີນຊິເຖົ້າ.
ອັນ
ຝົນຕົກມື້ນີ້ເນາະ ແຮງໆ ຢູ່ບ້ານເຮົາຕອນນີ້ ດຽວຄັນແດດຈັກໜ່ອຍ ປະມານອາທິດສອງອາທິດນີ້ກໍເຫັດອອກແລ້ວນີ້ເນາະ.
พัดลมนะมันเย็นเกินไป ผ่อนลงแหน่
บ่นะ ฮ้อน
เอ้า
ฮ้อนหลาย
ข้อยหนาวนี่
ฮ้อน ฮ้อนหลาย
ข้อยหนาว
บ่หนาวนะ ข้อยฮ้อน จักโมงละ
3 ทุ่ม สิได้ล้างอยู่บ่ถ้วยมื้อนี้
เดี๋ยวสิได้ละขอลา ขอลาพี่น้อง ขอลาอัน <coughs> FC แหละเนาะ อ้ายก็เห็นบ้านน้องเมย์คือกันเด้อ โดยเนาะ
ฝันดีทั้งสองคนนะครับ ได้ลมหน่อยหน่อยเดียวพอเสีย
เสียดาย เสียดาย
ไว้มื้อใหม่เฮาจั่งสิมาแต่เว็นเนาะ เยอะ
ไว้มื้อใด มื้อใหม่จั่งพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ
ตั้งกระทะใหม่หลายโลด เฮาสิถ่าตอบ แต่ว่าอันนึงเฮาบ่ร้องเพลงให้ฟังได้บ่ มันร้องบ่ได้ว่าซั่น
ร้องบ่ได้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ฝันดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ อยู่ดีมีแฮงเนาะ นอนหลับฝันดีเนาะ
พวกเฮาทั้งสองคนก็ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ
ก็สิไปหาล้างถ้วยล้างครก <laughs> ยังบ่แล้ว
ไปล้างยังเนาะ ไป
สัญญาณก็ขาดๆ หายๆ เนาะพี่น้องเอ้ย
หนาวแล้วตอนนี้ อยากนอนแล้ว
ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว
บ๊ายบาย
สบายดีเนาะ
สบายดี ตกลง